กระเป๋าตังค์ใบยาว Lowie เข้าใหม่สีใหม่อีกแล้วนะคะ สีนี้นะคะ สีบัตรสต็อกนะคะคล้ายๆกับการ paint ลายสีของเนื้อกระเป๋านะคะ ค่ะ เรามาดูกระเป๋ารุ่น Lowie กันนะคะ ช่องด้านในนะคะ จะมีช่องใส่บัตรใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ใส่แบงค์ให้ด้วยนะคะ เอ่อ นี่เราสามารถใส่บัตรได้หกช่องเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีช่องใส่เหรียญให้ด้วยนะคะ มีช่องซิปซ่อนค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีช่องแบ่งใส่เงินให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถใส่ได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะมีเนื้อที่กว้างอย่างมากเลยค่ะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ถึงสองเครื่องเลยนะคะ เรียกว่าจุใจคุ้มค่ามากๆเลยค่ะกระเป๋าสตางค์ Lowie นะคะ สีน้องใหม่ด้วยนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะทักแชทมาหา Noi Kimchi ได้ค่ะแม่ค้าสวยจรีและน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ